พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของบุญแมทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับสานุศิษย์ว่า ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายหนึ่งและจะรักอีกนายหนึ่ง หรือจะเข้ากับนายหนึ่งและดูหมิ่นอีกนายหนึ่ง พวกท่านจะปรนนิบัติรับใช้พระเป็นเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของท่านว่าจะเอาอะไรกิน และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของท่านว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตย่อมสำคัญกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญกว่าเครื่องนุ่งห่มมิใช่หรือ จงดูนกในอากาศเถิด มันไม่ได้หว่าน มิได้เก็บเกี่ยว มิได้สะสมในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านในสวรรค์ก็ทรงเลี้ยงมัน ท่านทั้งหลายมิได้ประเสริฐกว่านกหรือ มีใครในพวกท่านที่กระวนกระวายแล้วสามารถต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้ และในเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม พวกท่านกระวนกระวายใจไปทำไม จงพิจารณาดูดอกไม้ในทุ่งนาว่า มันเจริญงอกงามขึ้นอย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นได้ แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า กษัตริย์ซาโลมอนเมื่อทรงราศีอย่างเต็มที่ ก็มิได้ทรงเครื่องงามเท่ากับดอกไม้นี้ดอกหนึ่ง ถ้าหญ้าในทุ่งนาซึ่งมีอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นจะถูกโยนทิ้งในเตาไฟ พระเป็นเจ้ายังทรงตกแต่งเช่นนี้แล้ว พระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากกว่านั้นหรือ ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริง ฉะนั้นอย่ากระวนกระวายใจว่า เราจะเอาอะไรกิน หรือเราจะเอาอะไรดื่ม หรือเราจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ พวกต่างศาสนาต่างหากที่แสวงหา พระบิดาในสวรรค์ของพวกท่านทรงทราบแล้วว่า ท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ฉะนั้นก่อนอื่นท่านทั้งหลาย จงแสวงหาพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้จะกระวนกระวายสำหรับตนเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว นี่คือพระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก เมื่อพระเป็นเจ้า พระองค์สร้างโลก และสร้างสรรพสิ่ง ที่สุด พระองค์ได้สร้างมนุษย์ วันเวลาที่พระเป็นเจ้าพระองค์สร้างโลก สร้างสรรพสิ่ง และสร้างมนุษย์นั้น พระองค์ใช้เวลาเพียง6 วัน ส่วนวันที่7นั้น พระเป็นเจ้าพระองค์พักผ่อน พระองค์ทำให้ เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ขนาดพระเป็นเจ้า พระองค์มีพลัง พระองค์มีฤทธิ์ พระองค์มีอำนาจ พระองค์ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ก็ยังทำงานแค่6 วัน และพระองค์ก็ยังมีวันพักผ่อน1 วัน ชาวยิว จึงถือว่า วันที่พระเป็นเจ้าพักผ่อนนั้น เป็นวันสะบาโต เป็นวันหยุด ทั้งคน และสัตว์ ถามว่าเวลาที่ชาวยิวเขาหยุด ในวันสะบาโตนั้นเขาไปทำอะไร หนึ่ง ยิวนั้น ถ้าหากว่าเป็นคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม แม้ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีพระวิหารเยรูซาเล็มแล้ว แต่จะมีกำแพง ที่เป็นส่วนเดียว ที่เหลือ เพราะว่า พระวิหารนั้นถูกทำลายไป เหลือกำแพงเพียงส่วนเดียวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระวิหาร ชาวยิว บางคนก็ไปทุกวัน บางคนก็ไปเฉพาะวันสะบาโต ไปภาวนา และเท่าที่สังเกต พอได้ไปสัมผัส กับวิถีชีวิตของชาวยิว ที่กำแพงร้องไห้แห่งนั้น เขาไปอ่านพระคัมภีร์ บางคนร้องไห้ เพราะว่าเขาได้สำนึกว่า เพราะเขาได้ทิ้งพระเป็นเจ้า เมื่อเขามีความสะดวกสบาย เขาทิ้งพระเป็นเจ้า เมื่อมีประกาศกมาเตือนสอน นอกจากเขาไม่ฟังประกาศกแล้ว เขายังฆ่าประกาศก และที่สุดนั้นคำทำนายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเกี่ยวกับพระวิหารที่บอกว่า เจ้าภูมิใจในพระวิหารนี้ใช่ไหม แต่จะมีสักวันหนึ่งจะไม่มีหินซ้อนกันแม้แต่ก้อนเดียว เหลือไว้เพียงกำแพง กำแพงนี้มีสองชื่อ เขาเรียกกำแพงตะวันตกเพราะว่ามันอยู่ทางตะวันตก Western Wall หรือ Wailing Wall ก็คือกำแพงแห่งความทุกข์ระทม กำแพงแห่งการร้องไห้ กำแพงแห่งน้ำตา เพราะว่าเขาไปที่นั่นเขาต้องเสียน้ำตาเขาต้องระลึก ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เขาได้ทิ้งพระเป็นเจ้า ที่เขาได้เห็นสิ่ง ต่างๆสำคัญกว่า สำหรับชาวคริสต์นั้น เกิดขึ้นในบรรยากาศของชาวยิว เพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นองค์พระศาสดา ของคริสตศาสนาเป็นชาวยิว และพระองค์เกิดขึ้นมา พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ปรับปรุง กฎของโมเสส ที่พ่อได้เล่าให้พี่น้องฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว กฎที่บอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน กฎของการบุญคุณต้องตอบแทนแค้นต้องชำระ พระองค์ปรับปรุง โดยใช้ประโยคที่ว่า อย่าตอบโต้คนชั่ว ใครที่ตบแก้มขวาของท่าน จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่พระเยซูคริสต์เจ้ายังยึดถือตามธรรมเนียมของชาวยิว ก็คือ ในวัน ที่เป็นวัน สะบาโต พระองค์ได้ หยุดพักผ่อน ยกเว้นในกรณีที่จำเป็น ยกเว้นในกรณีที่จำเป็นแต่ส่วนมากพระองค์ก็สอนให้หยุดพักผ่อน การหยุดพักผ่อนไม่ใช่หยุดพักผ่อนที่บ้านเท่านั้น แต่ไปสรรเสริญพระเป็นเจ้า ลืมไปว่า นอกจากชาวยิว ซึ่งไป ภาวนาที่พระวิหารแล้ว ชาวยิว ตามหมู่บ้านต่างๆที่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มนั้นเขายังได้สร้าง ศาลาธรรม หรือ ธรรมศาลา ซึ่งเขาก็จะไปสวดภาวนา ไปอ่านพระคัมภีร์ ไปประชุมกัน ทุกอาทิตย์เหมือนกับที่พวกเรามาชุมนุมกันในวันนี้แหละ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือชาวคริสต์ ก็ได้ถือว่า หนึ่งอาทิตย์ จะต้องมีหนึ่งวัน ที่หนึ่ง มาขอบคุณพระเป็นเจ้า ที่พระองค์ได้ประทานสิ่งต่างๆให้กับเรา การมาขอบคุณเป็นการแสดงถึงความกตัญญู กตเวที ต่อพระเป็นเจ้า พระองค์ได้ให้เวลาเรา เยอะแยะเลย ในการประกอบสัมมาอาชีพ แต่พระองค์ขอเรา เพียงแค่หนึ่งวัน ปัจจุบันนี้ขอแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เราให้พระเป็นเจ้าไม่ได้เชียวหรือ ประการต่อมา ซึ่งสอดคล้องกับพระวรสารในวันนี้ เมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างมนุษย์ พระองค์บอกกับมนุษย์ว่า จงเป็น นาย เหนือแผ่นดิน จงเป็นนายเหนือแผ่นดิน เพราะนั้นพระเป็นเจ้าเวลาที่พระองค์สร้างสัตว์ พระองค์ก็นำสัตว์นั้นมาให้มนุษย์มาให้อาดัมและเอวา และเมื่ออาดัมและเอวาตั้งชื่อสัตว์นั้นว่าอะไร สัตว์นั้นก็ชื่อแบบนั้น พระเป็นเจ้าให้มนุษย์สามารถที่จะ เก็บผลไม้ มาทานได้ จับปลา ในน้ำมาทานได้ สามารถที่จะ ดูแลเป็นเจ้านาย สรรพสิ่งสรรพสัตว์แทนพระองค์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ ให้มนุษย์เป็นเจ้านายเหนือสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ได้ให้สิ่งใดเลย เป็นนาย เหนือมนุษย์ พระวรสารในวันนี้บอกว่าอย่างไร พระวรสารในวันนี้บอกว่า ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายหนึ่ง แล้วก็จะรักนายหนึ่ง เขาจะเข้ากับอีกนายหนึ่งแล้วก็จะดูหมิ่นอีกนายหนึ่ง ท่านจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทอง พร้อมกันไม่ได้ พี่น้องที่รัก พูดแบบนี้ คนที่มีเงินทอง คนที่ร่ำรวย คนที่มีที่ดิน คนที่มีทรัพย์สิน คนที่มีเรือกสวนไร่นา คนที่มีบ้านสวยงามใหญ่โต ผิดหรือ ไม่ผิด ไม่ผิด ถ้าเราจะมองดูสมัยของอับราฮัม อับราฮัมนั้นเป็นบิดาเป็นบรรพบุรุษของชาวยิวของชาวอิสราเอล อับราฮัมตอนที่เดินทางออกจากเมืองอู มาที่เมืองฮาราน แล้วก็มาปักหลัก อยู่ที่แผ่นดิน คานาอานแผ่นดินปาเลสไตน์ หรือว่าแผ่นดินอิสราเอลในปัจจุบันนี้ อับราฮัมเป็นคนร่ำรวย อับราฮัมมีฝูงแกะมากมาย อับราฮัมมีคนใช้ เยอะแยะ นั่นแสดงว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ไม่ได้มองว่าคนร่ำรวย เป็นคนชั่ว แต่พระองค์มองว่า ร่ำรวยมาด้วยวิธีการใด ไม่ใช่แมวสีอะไรจับหนูได้เป็นใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าวิธีการนั้นใช้ได้ ไม่ใช่ ถ้าหากว่าเราร่ำรวยเรามีเงินมีทอง และเราได้มาด้วยวิธีการที่สุจริต ไม่ใช่สิ่งผิด ประการต่อมา ตัวอย่างหนึ่งโยบนี่เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ในพระคัมภีร์ พระเป็นเจ้าพระองค์ให้โยบมีข้าวของเงินทองมากมาย มีภรรยา มีบุตรที่น่ารักและบุตรแต่ละคนนั้นก็ มีทรัพย์สมบัติ แต่วันหนึ่ง พระเป็นเจ้าพระองค์ทดลอง ให้โยบป่วย เป็นแผลผุพอง ให้ฟ้าผ่า ฝูงสัตว์ ให้ลูกตาย เมียของโยบ ที่มีความเชื่อน้อยกว่า ด่าโยบเลย พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าแห่งความรักและยุติธรรมจริงหรือเปล่า เจ้า ดำเนินชีวิตมาอย่างดี ทำมาหากินก็ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แต่ทำไม เจ้าจึงได้รับผลตอบแทนที่ชั่วร้ายแบบนี้ ตัวเจ้าก็จะเอาตัวไม่รอด ลูกก็ตาย ฝูงสัตว์ก็สูญหายไป โยบตอบยังไงรู้เปล่า โยบตอบว่า ข้าพเจ้าเกิดมาก็ตัวเปล่า สิ่งต่างๆที่ได้มานั้นเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าให้ เมื่อพระองค์จะเอาคืนไปก็เป็นเรื่องของพระองค์ โยบตอบแบบนี้เพราะว่าโยบตอบด้วยความเชื่อ เชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเขา นอกจากสิ่งที่พระเป็นเจ้าให้ และไม่มีใครเป็นเจ้านายสูงสุดของเขา นอกจากพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อโยบตอบด้วยความเชื่อแบบนี้ โยบได้รับการพิสูจน์ว่าเขามีความเชื่อมั่นถือว่าพระเป็นเจ้าสูงสุดถือว่าพระเป็นเจ้าเป็นเจ้านายสูงสุดมากกว่าข้าวของเงินทองที่เขามีและเขาสูญเสียไป ที่สุดพระเป็นเจ้าพระองค์ตอบแทนโยบร้อยเท่าพันทวี เพราะอะไร เพราะว่าโยบ ถือว่า เขามีนายคนเดียว มีนายที่ชื่อพระเจ้า ไม่ใช่มีนายที่ชื่อเงินทอง โยบรับใช้พระเจ้า ผู้เดียว ส่วนข้าวของเงินทองเป็นออปชั่นพิเศษที่พระเป็นเจ้า พระองค์ ประทานให้ และพระองค์จะเอาคืนเมื่อไหร่ก็เชิญ เห็นไหมครับพระเป็นเจ้าให้ เขาก็ได้ พระเป็นเจ้าเอาคืนก็ไม่เป็นไร พระเป็นเจ้าทดสอบแล้วเขามีความเชื่อพระองค์ก็ให้อีกให้มากกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นในชีวิตคริสตชนของเรานั้น เราควรที่จะ มีความเชื่อแบบนี้ พี่น้องที่รัก เงินทองไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ถามว่าคนที่มีความสุขที่สุด ใช่คนที่มีเงินมากที่สุดไหม คนที่มีความสุขที่สุด ใช่คนที่มีบ้านใหญ่โตที่สุดไหม ไม่ใช่เสมอไป เงินทองจะเข้ามาแทนที่พระเจ้าไม่ได้ ถ้ามันจะเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้าวของทรัพย์สิน มันจะต้องเป็นอันดับ รองลงมา เมื่อประมาณปี 2547 วันที่ 26 ธันวาคม เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ที่ 6 จังหวัด ทางภาคใต้ แล้วก็ประเทศอื่นๆในบริเวณนั้น มีคนตายมากมาย เราทุกคนช็อกตกใจ กับเหตุการณ์นั้น บรรดา คนที่ไม่ประสบภัย ก็ส่งข้าวของเงินทอง ไปช่วย น้ำตาอยู่ที่ไหนน้ำใจก็หลั่งไหลไปช่วย หน่วยกู้ภัย ก็ไปช่วยเก็บศพบ้างค้นหาศพบ้าง หน่วยกู้ภัยชุดหนึ่ง ในขณะที่กำลังค้นหาผู้ที่ น่าจะรอดชีวิต สิ่งที่เขาพบ ก็คือเขาพบ ศพกองหนึ่ง ศพกองนั้น เป็นฝรั่งเป็นชาวสวีเดน แล้วก็มีสมาชิกในครอบครัวของเขาที่นอนกองกันอยู่นั้นอีก3ศพ รวมกับหัวหน้าครอบครัวเป็น4ศพ แต่สิ่งที่สังเกต ที่เขาตกตะลึงก็คือว่า หัวหน้าครอบครัวนั้นกอดเป้ ไว้แน่น แม้ว่าตายแล้ว หน่วยกู้ภัยก็ไปเปิดเป้ดู ปรากฏว่า มีเงินทั้งเงินไทยเงินดอลลาร์เพชรนิลจินดาอยู่ในเป้นั้นนะครับ10 ล้านบาท ถามว่าเงิน10 ล้านบาท ช่วยชีวิตเขาได้ไหม ก็ช่วยไม่ได้ เอาไปด้วยได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่น้อง เงินทอง ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เราจะรับใช้พระเป็นเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เงินไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าว หลายๆคำกล่าวที่น่าที่จะ จดจำ เดี๋ยวพ่อจะแบ่งปัน ดังต่อไปนี้ เงิน ซื้อบ้านได้ แต่เงินซื้อความอบอุ่นไม่ได้ เงิน ซื้อเตียงได้ แต่เงิน ซื้อการนอนหลับไม่ได้ เงิน ซื้อยาได้ แต่เงินซื้อสุขภาพไม่ได้ เงิน ซื้อตำแหน่งได้ แต่เงิน ซื้อความนับถือไม่ได้ เงิน ซื้อเซ็กส์ได้ แต่เงิน ซื้อความรักไม่ได้ เงิน ซื้อการประจบสอพลอได้ แต่เงิน ซื้อความภักดีไม่ได้ เงิน ซื้อความสนุกชั่วคราวได้ แต่เงิน ซื้อความสุขไม่ได้ เงิน ซื้อเพื่อนร่วมทางได้ แต่เงิน ไม่สามารถซื้อเพื่อนร่วมตายได้ เงิน ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ได้ แต่เงิน ไม่สามารถซื้อสันติภาพได้ เงิน ซื้อเมียสวยได้ แต่เงิน ไม่สามารถ ซื้อแม่ที่ดีให้ลูกได้ เพราะฉะนั้นเงินไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ และเราไม่สามารถที่จะ เคารพ พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันได้ เราจะเลือกสิ่งหนึ่ง และเราก็จะทิ้งสิ่งหนึ่ง จงไตร่ตรองและถามตนเองว่า ขณะนี้เราเลือกเงินหรือเลือกพระเจ้า ขอพระเป็นเจ้าอำนวยพระพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
สาธุการแด่พระองค์